สวัสดีครับ วันนี้มีพระมาเปิดนะครับ เป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ จากวัดจุฬามณีนะครับ เป็น เนี่ยฮะประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลุ้นเนื้อนะครับ ขอเปิดทั้งสอง มีสององค์ครับ นะฮะ ยังไม่ผ่านการเปิดนะครับโอ้หรือว่าเปิดไปแล้ว ยังนะฮะตอนนั้นน่าจะโดนเหลี่ยม โดนขอบตรงนี้นะครับ ก็เปิดแล้วดูกันหน่อย ฟึบ ทองทิพย์ เป็นลงยาน้ำเงินนะครับ ไม่รู้จะชัดไหม เป็นทรงเหรียญจำปีป่ะครับเขาเรียก นะฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะ นะครับ ขออนุญาตใช้มือ คืบ มันปูน่าจะมันปูนะฮะ ทองแดง อ๋อ ดูไม่ชัดเลย คลาสสิกดีครับ อุ้ย ไม่โฟกัสเลย ครับผม มีโค้ดด้วย3770ถือว่า สวยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ